ชิมุชิสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะคะกลับมาพบกับไส้คือแล้วก็
นัสลินเดไซล่าค่ะ
ใช่นะคะ
โอ้ยหิว
วันนี้เนี่ยนะคะเราก็
มาเรียนพิเศษวันเสาร์อีกแล้ว
ใช่ค่ะแบบ
น่าเบื่อ
มันเรียนตั้ง6 วันไม่ให้เด็กหยุดบ้างเลยเหรอแต่ว่ามันเรียนครึ่งวันนะคะก็ไม่เป็นไรสวัสดีค่ะน้องจินเจง
จินเจงดึกลาฟอล่า
<laughs> ไม่ใช่แล้วไปตรงนู้นดีกว่า
โอ้ยดูค่ะคุณซาร่าจะได้
ได้อะไรคะ
สัญญาไฟมี สัญญาณไฟมีหลายสี
ไหนดูดิเห็นกัน
แต่สัญญาณใจนี้มีแต่เธอ
นี่เดี๋ยวก่อนดิกล้องมองไม่เห็น เดี๋ยวก่อนนะโฟกัสก่อน นี่ค่ะ อย่างที่นักสรินได้อ่านให้นะคะ
จินเจนมาถามทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเอาใหม่แล้วนะ ไม่เป็นไรนะคะจะได้มีกลุ่มเพื่อนๆจะได้มีกลุ่มเพื่อนๆเยอะขึ้นนะคะ
อุ้ยเหี้ย ช่างแม่ง
ก็ คลิปที่แล้วเป็น
เราอยู่ที่โรงเรียนมีแต่เด็ก
อะไรนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็คลิปหลังจากก๋วยเตี๋ยวคลิปก่อนหน้าก๋วยเตี๋ยวก็คืออยู่ที่โรงเรียนนะคะก็เลย เนาะ วันนี้อาจจะลงกันแค่แบบว่าจิบจอยก่อนนะคะแค่ลงกันแค่เดินไปเดินมาแล้วหลังนั้นคลิปหน้านะคะเราก็จะลงเป็น เรียนพิเศษนะคะ
เดี๋ยวหลังจากเรียนเสร็จนะคะพวกเราจะพา วนรอบโรงเรียนเลยค่ะ
หน้าตาน่ารักมากเลยเนาะแต่บางคนอาจจะคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอีนี่หน้าตาน่าเกลียดอร่อยเลย <laughs> ดูมันใส่รองเท้ายกเท้าขึ้นดิ ดูมันใส่รองเท้าเขาส้นสูง ยกสูงนิดนึงแหมเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะคะ
เออ
ก็
กูโตแล้ว
เป็นผู้ใหญ่มากกว่าตอนนี้อีกนะคะ ก็ถ้าเรากลับไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะแคสเกมนิดนึงนะคะถ้าเราทำได้นะทำไม่ได้หรอกค่ะเพราะยังไม่ได้โหลดแอปตัดต่อเลยนะคะ ก็
ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ แนะเอาอย่างนี้แล้วกัน พอเราเรียนเสร็จ เดี๋ยวเราจะพาไปทานนี้สิ พอเรียนเสร็จนะคะเราจะพาวนรอบโรงเรียนเลย
<laughs> เด็กหญิงนัสรินกายค่ะกวักมืออะไรคะ
ต่อแค่
อ๋อเปล่าอ๋อทำเป็นตัว
ออกกำลังมือค่ะ
อ๋อ โอเคนะคะ สวัสดีกล้องเลยค่ะพี่ชาชาเอ๋ย
น้องเด็ก ถามมาพี่จะหาน้องเด็ก น้องเด็ก
ไม่กล้าเหรอเห็นร้องเพลงนี่โคตรกล้าเลย แต่ TE ลง YouTube นี่แม่งไม่กล้า ก็
เฮ้ยแต่ตอนนี้หากูอยู่ อยู่ข้างบนค่ะ
คุณน่าจะอยู่ข้างบน
ไม่ใช่
ไม่รู้
พี่ไม่ได้เอาของอะไรมาเลย ลืม อยู่บนรถนี่แหละ
ก็นะคะตรงนู้นก็เป็นเมื่อก่อนเนี่ยตรงนู้นเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยนะตรงนู้นน่ะ
แล้วก็มีสนามเด็กเล่น
ใช่ค่ะแต่ว่าเขา
คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อจะลงผืนหญ้า แล้วก็
ค่ะ
เอาเครื่องเล่นนะคะ มาวางเพราะว่าตอนนี้กำลังเสร็จแล้ว
ที่เขาตัดต้นไม้นะคะจริงๆแล้วต้นไม้สูงมากค่ะแต่ว่าเขาทำหลังคานะคะก็เลยต้อง
ระวัง ไม่ต้องทำก็ได้มั้งคะทำยังไงก็ร้อนอยู่เหมือนเดิมแหละค่ะ
ตัด ออก ใช่ค่ะฝั่งนู้นเนี่ยโหแดดจ้าเลย
ทำไมเขาไม่ทำแบบปิดทั้งสองข้างเลยอะ
แสบตา เป็นแบบแอร์น่าจะดีนะคะ
อากาศร้อนด้วย
อะไร พี่ชาชา
ดูสิมีผีโรงพยาบาลด้วย
เฮ้ยอยากดูอ่ะอยากเล่นอ่ะ
ก็ช่างมันเถอะนะคะเข้าสาระกันมั่งนี่ก็
อันนี้จะเป็นห้องสมุดนะคะ
ห้องสมุด
ไม่อยากอยู่ใกล้ห้องสมุดมากกว่ากลัวผีห้องสมุดอ่ะ
ของ แล้วก็เดี๋ยว
ดูหน้าศาลาอย่าง
ขึ้นห้องเดี๋ยวเราขึ้นห้องแล้วก็คือตอนนี้นะคะเราก็จะขึ้นห้องแล้วนะคะไปกันเถอะ
ผู้รายงานจากมุสลิมเดเซล่า
<laughs> อีนี่นี่เพอแล้ว
นี่ไงพี่นายค่ะ
ไหน
นี่พี่นาย ไหนอะ
แต่ตอนนี้เขาตายแล้วไง
ขอเผือกได้ไหม
ไม่
รู้ไหมพี่นายเป็นใครอ่ะ
ก็ ไปกันเถอะขึ้นห้องกันเถอะเข้าเรื่องเลยแล้วไม่ต้องมาเรื่องพวกผีอะไรแล้วนะคะ
พี่นายนี่นะคะตายไปตั้งแต่เมื่อไม่กี่วันก่อนวันนี้คือพิธีรดน้ำศพนะคะ
ค่ะก็
ตอนนี้ยังรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้อะ
ขึ้นบันไดกันเถอะนะคะไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องติดด้วยนะคะแค่บอกว่าซ้ายขวาแค่นั้นแหละ กูก็รู้เรื่องแหละ <coughs> ขึ้นห้อง
บ๊ายบาย
ยังไม่บายบายค่ะ
กูไม่เล่น
แต่ยังไงก็บ๊ายบายนะ